สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึง จังหวัดสมุทรสงครามแล้วนะครับ จากการตะลอนทัวร์นะครับ และร้านที่ จะไม่กินไม่ได้ครับ ก็คือร้านนี้เลยครับ ร้านริมเขื่อนนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับว่าข้างใน เราจะสั่งอะไรบ้าง โอ้ บรรยากาศร้านนะครับผมโหที่นั่งเยอะมาก เป็นร้านดั้งเดิมนะครับ ร้านนี้เป็นร้านดั้งเดิมแต่เหมือนแบบ ย้ายเข้ามาในซอยนะครับ ส่วนร้านที่อยู่ริมถนนนะครับ จะเป็นร้านเขาเรียกว่าริมเขื่อนมินินะครับ นี่ครับดูเมนูกัน อาหารแนะนำนะครับ ห่อหมกหอยจ้อ น้ำพริกไข่ปู น่ากินทุกอย่างปลาทูชูฉี่นี่ก็อร่อยนะ ราคาก็ตามนี้เลย อันนี้ที่เด็ดนะปลาดุกทะเลผัดชาสั่งไปด้วยครับ160ลอย
อากาศดีอ่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะผมสั่งตัวนี้ไป เดี๋ยวมาดู เนื้อปูล้วนๆนะผัดผงกะหรี่แล้วก็บวกไข่เพิ่มไปด้วย150บวก30 180เดี๋ยวมาดูกันครับผม นี่ครับเพิ่มเติมนะเมนูกุ้งนะ กุ้งต่างๆ ราคาก็ตามนี้เลย ปลาช่อน
อ๋อแต่ถ้าเรานอน
ปลาหมึก ปลาดุกทะเลอู้ปลาดุกทะเลนี้ มีไข่ปลาดุกด้วย50บาท เมื่อกี้ไม่ได้ถามว่ามีไข่หรือเปล่านะครับ เขาอาจจะเอามาให้ก็ได้ คนนี้ครับชอบปลาดุกคนนี้ครับ ปาดทีนึง
ชอบปลาทุกอย่าง
ปลากระพง ปลาทับทิม ปลากระบอก ปลาทูที่เด็ดนะ
อืม
สมุทรสงครามเนาะ
อืม
แหล่งปลาทูนะครับ ผมก็สั่งไปนะ ต้มบีบมะนาวปลาทู130 บาท หอยต่างๆ ยำประมาณนี้ครับ โอ้ มาแล้วนะครับ ปูเนื้อปูนะครับ บวก
ใช่
ไข่
นี่แดงๆเลย
ผัดผงกะหรี่ โอ้ อันนี้เป็นกุ้งผ้ากุ้งนะครับผม
อืม อืมตัวใหญ่ด้วยนะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ลวกมากำลังสวยเลย
อืมตัวใหญ่ตัวใหญ่ หมูกี่ตัวเนี่ยอย่างเยอะอะ
เยอะเยอะเยอะ แล้วก็ ต้มยำปลาทูนะครับ บีบมะนาว เปรี้ยวแบบสะใจเลย
อืม
โอเคครับผม
อร่อย
เดี๋ยวรออีกอย่างหนึ่ง แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับปลาดุกผัดชานะครับ ใหญ่มาก ชิ้นแบบเบ้งๆ เดี๋ยวมาลองชิมกันครับผม สี่อย่างครับ มาพร้อม มาชิมกันครับผม นี่ต้มยำ เลย
เป็นยังไงคะ
สดชื่น เปรี้ยวมะนาวดีมาก แล้วดูแบบ ดูเนื้อเขาดิ
ดู เนื้อปู
เนื้อเขาดูแบบอย่างใหญ่ นี่ จิ้มกับซีฟู้ดเนาะ
อืม
จิ้มกับซีฟู้ดเนาะ
อืม
สีโคตรอร่อย ดี ดีแล้วแบบกลิ่นผงกะหรี่คือแบบโคตรหอมอ่ะ ชิมยัง มาแล้วนะครับค่าเสียหาย665 บาทนะครับเห็นกันไหม เห็นแล้ว นี่ครับซากก่อน ต้องขออภัยด้วยนะเมื่อกี้ถ่ายย้อนแสงน่าจะมืดนิดนึง อร่อยมากครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเพชรบุรี นี่ขนมหวานร้านนกน้อยนะครับร้านนี้ก็ ขนมหวานหลากหลาย ใครสายหวานก็ แนะนำเลย เอาอะไรนะ
รวมมิตรหนึ่ง อ่ารวมมิตรค่ะหนึ่งที่แล้วก็กล้วยบวชชีหนึ่งที่ค่ะ
เมนูตามนี้เลยครับผม
ไม่ต้องกินแบบว่าคน
มีร้านโชว์ธรรมชาติ ไม่แค่ค้าสวย ขนมหวานต้องเพชรบุรีครับ ร้าน เจนกน้อย นี่นะครับฝาก็จะเป็นแบบ หอมมะลิด้วย น่ากินมาก นี่มาแล้ว
รวมมิตรสูตรพิเศษ
รวมมิตร
ของที่นี่นะเขาบอก
ของเจนกน้อยนะครับ
อืม
แล้วก็โอ้ข้าวผัดชี
อืม
เดี๋ยวมาชิมกัน ชิมกัน นี่เห็นไหม โอ้มีมะพร้าวด้วยใช่ไหม
อืม อืม
โคตรหอม
อืมด้วย
อบควันเทียนอะหอมอบควันเทียน
อืม
อย่างชอบ
อืม
เนาะ อร่อยมาก
อืมอืมมันแบบ
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับแนะนำเลยนะครับสูตรคุณยายนะครับเมื่อก่อน10 บาทครับตอนนี้เขาขึ้นเป็น20แล้วไม่ไหว กับสภาพนี้ครับ
ดูคนขายค่ะดูคนขายสวยคนขายสวยด้วยนะคะ
คนขายยังสวยไม่เปลี่ยนนะครับ
นี่
มาแล้วโอ้ มีหมูกรอบด้วยเมื่อก่อนไม่มีนะเมื่อ20 ปีแล้วไม่มีนะตอนนี้มีนะแตกลายงานผลิต
ต้องใช้ตะเกียบปะ
กลมกล่อม แต่ว่าที่เด็ดคืออันนี้ครับ ทีเด็ด เป็นพริกกะเหรี่ยงครับ น้ำส้มพริกกะเหรี่ยง
กำลังว่าเดี๋ยวจะทักไปว่าไม่กินข้าวกันหรอก มันมาถึงนี่กันแล้ว
สวัสดีครับ
เฮ้ยอันนี้ใครอ่ะ
คนนี้ใครครับ
เขินนี่เลย
เหรอ แซ่บจริงๆ ปรุงแค่นี้ครับใส่แค่น้ำส้มนะ อร่อยแล้ว
อืม
ไม่ไอ้ตู้มันเต็ม เอาแล้วไม่กินข้าวเหรอแม่
กินเกาเหลาครับผม เน้นแป้งน้อยหน่อยก็ได้ครับ
หมูกรอบนู่น เด็ด
นี่เจลินเอามาให้เนี่ยปกติมีปะ
อ๋อ ไม่ได้ใส่ให้ในเกาเหลาอะ
อันนี้พิเศษ
ตอนนี้ที่เนี้ยต้มเล้งเด็ด
อ่
เนาะ
เอ
า
อ ต้มเล้งต้มเล้งจากไม่ได้
สงสัยต้องมือหน้ามือหน้า
อาจจะอยู่อีกวันหนึ่งเดี๋ยวมากินก็ได้
เนี่ย
เลยครับชอบมากเลยเขาเรียกว่าแป้งกรอบส่วนนี้ แล้วกินกับน้ำนะกรอบนอกนุ่มใน
อืม
ไม่รู้จะยินหรือเปล่าอร่อยมากมันจะแบบกรอบกรุบๆเลย
อืม
เอาผัดไทยจานหนึ่งครับผม โอ้มาแล้วนะครับ ผัดไทยแม่ปาก
เออน่ากิน
น่ากินมากข้นหอม
เออมันดูแบบ
ตามสูตรต้องบีบมะนาว
แล้วดูจานเจินดิดูแบบว่าเป็น
อันนี้คือแบบเก๋าของเท
เออ original จัด โอเค โหได้เลยอะแสงได้เลยอะ เริ่มเลยปะ
แต่ยังได้อัดไว้อยู่แล้ว
เริ่ม เอา <laughs> โอเคโอเค
ก็เดี๋ยวไปตัดเอาแล้วกันโอเค ชิมกันครับผม
อืม
โอ้ดูควันนี่เห็นไหม
อืมเห็นเห็นเห็น อืม
อร่อยไม่ต้องปรุง เข้มข้นเลย
อืม
ผัดไทยแม่ปาดนะครับเมนูตามนี้เลย ธรรมดา35พิเศษ40นะครับ อร่อยครับผม นี่ครับบรรยากาศร้านนะครับ อร่อยมากครับเข้มข้น เตาโอ้โหเตาถ่าน ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดข่อยแล้วครับผม ก็จะมีร้านหนึ่งนะที่ผมอ่ะ โคตรชอบเลย ติดอันดับในเพชรบุรีเลยครับ นั่นก็คือร้าน ขนมจีนทอดมันครับผม เดี๋ยวไปลองดูครับว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับ เปิดขายศุกร์เสาร์อาทิตย์ นี่ครับราคาตามเมนูเลย ครับผม อยู่หน้าวัดข่อยนะครับ
หมดจ้าเดี๋ยวประมาณ10 นาที
ห่อหมก อยากกินเหมือนกัน อร่อย มาแล้วร้านที่ผมโปรดปรานที่สุดร้านหนึ่งในเพชรบุรีครับขนมจีนทอดมัน
น้ำจิ้มรสเด็ด
โหน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มผมบอกแล้วว่าเด็ดมากมันไม่ใช่น้ำจิ้มหวานทั่วไปนะที่กินกับทอดมันนะ ไม่ใช่นะ รสชาติมันจะออก
คล้ายๆซีฟู้ดด้วยเนาะแต่หวาน
ใช่ใช่เหมือนซีฟู้ดอะเปรี้ยวมีเปรี้ยวเค็มหวานคือครบรสเลย ห่อหมกก็อร่อยครับผมบอกเลย
มันคล้ายๆซีฟู้ดแต่ซีฟู้ดหวาน
ใช่ ชิมกันครับผมชิมน้ำจิ้มนะ
อืม
แต่ปกติเราจะใส่น้ำปลานิดนึงพวกเด็ด
อืม
ไม่ใส่แล้ว
ไม่
เอาไหมน้ำปลา ไม่เป็นไรนะ
เอาปะอืม แบบ อืม
ฉ่ำๆราดฉ่ำๆ
อืม
โคตรอร่อย
นี่ก็นี่กินของผมกับขนมจีน
ที่นี่ทอดมันต้องกินขนมจีนนะครับผมที่เพชรบุรี และต้องมาเช้าๆนะไม่งั้นไม่ได้กิน คุณอาจจะต้องรอเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงนะ
อืมร้านเนี้ยแบบคนเยอะมาก
คนเยอะมาก ครับตอนนี้เราก็ถึงร้าน ที่ผมชอบสุดๆอีกร้านหนึ่งเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือร้าน ลอดช่องสิงคโปร์ครับอยู่ร้านนี้จะอยู่หน้าเขาวังนะครับผม ตรงข้ามกับปั๊มเชลนะ โคตรอร่อย ลอดช่องสิงคโปร์แล้วก็ต้องเป็นน้ำตาลโตนดด้วยนะครับน้ำตาลข้นครับเรียกว่าน้ำตาลข้น มาแล้ว ต้องคนก่อนนะครับถึงจะเห็นข้างล่างนะ ว่าเป็นอะไรบ้าง ลอดช่องสับปะรด น้ำตาลโตนดนะสีอย่างเงี้ยอร่อยสุดๆที่อื่นไม่มีนะ
เขาจะมีให้สั่งนะ อืม
เออ
เขาจะมีให้สั่งว่าจะสั่งว่าน้ำตาลข้น น้ำกะทิสดหรือว่าหวานเย็นก็ต้องเขียนว่าน้ำตาลข้น
อืม ใช่แนะนำน้ำตาลข้นครับ เพราะว่ากะทิสดที่อื่นเขาก็มี แต่น้ำตาลข้นมันต้องที่นี่เท่านั้น เดี๋ยวไปชิมกัน เรียบร้อยมาแล้ว
เอาเปลือก
อืมสดชื่น
เอาเปลือก
ว่าเปล่า
หืม
ว่าเปล่า
อืมเขาแปลว่าเปลือก
โอ้ยอร่อย ผมชอบอะไร เออ สับปะรด อากาศร้อนๆอย่างนี้ครับต้องกินไอติมกะทิสดโบราณครับผม สั่งได้เลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ
กินนี่เนาะ
หนูเอา
เหลือไอติมกะทิกับนมสองอย่างน้ำตาลหมด
ครับผม เอา ไอติมกะทิผมเอาใส่ ข้าวเหนียวกับสับปะรดครับ
ค่ะนั่งได้เลยใส่ถั่วไหมคะ
เผือกเหรอครับ
ถั่ว
อ๋อถั่ว ไม่เอาก็ได้ครับ
จ้ะข้าวเหนียวสับปะรดนะ
ครับผม
จ้ะ
ตอนใช้ไอติมกะทิสดครับ มีแล้ว ไอติมกะทิสดนะครับใส่ข้าวเหนียวกับสับปะรด
ค่ะ
ครับ ก็น้ำตาลสดครับ มาชิมกันดีกว่า เป็นไงบ้างครับ
อร่อย
สดชื่น
หอม หอมมาก
ครับผม ชิมน้ำตาลสดนะ อืม โคตรอร่อย รสชาติที่คุ้นเคย
เอาไปหก
เย็น โคตรเสียวฟัน
อืมอร่อยเนาะ หอมมาก
อืม
สดชื่นมากแล้วแบบขนมปังเขานุ่มอ่ะ
อืม อร่อยจริง ผมชอบสับปะรดที่นี่มาก เยี่ยมอร่อย ทำอะไร
ไอติมลอย
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด ปีนังนะครับผม
อืม
คุณดาวี่บอกว่าอยากจะกินข้าวหมกไก่กับซุปเนื้อครับ ซึ่งเมื่อก่อนผมก็กินประจำเหมือนกันร้านนี้โหดูข้าวแกงอลังการมาก ในร้านนี้เลยภู สุไลคอภูสุไลมี
อกไก่ทอดไหม
หืม
อกไก่ทอดป่ะหรือว่าจะหมก
หมกไก่ธรรมดาก็ได้
หมก เหรอ
แล้วแต่หนูหนูจะเอาหมกอะไรอ่ะ มีข้าวหมก
อืม
นี่น้ำซุป เดี๋ยวไปดูกันครับว่าคุณดาวี่เขาจะสั่งอะไร มันมีหมก ข้าวหมกไก่ข้าวหมกไก่ทอดนี่
อืม
ลองดู ก็ราดแกงก็ได้ได้หมดได้หมด
อันนี้เป็นตลาดโต้รุ่งเนาะมันแบบว่า
ใช่ตลาดปีนังครับผม มาชิมกันครับเริ่มจาก
ซุปเนื้อ
น้ำซุปเนื้อก่อน
เป็นไง อืม อืม
โคตรแซ่บมันแบบเปรี้ยวมะนาวแบบ
อืมมันแบบพริกที่เขาใส่มาคือเยอะ
แล้วพริกที่ใส่มาก็แบบ
แต่
เป็นแบบเปรี้ยวเผ็ดเลยครับผม มะนาวมันเป็นแบบมะนาวสดอะครับ
อืมอร่อยอร่อย
กินแล้วรู้เลยว่ามันชื่นใจจริงๆ ยิ่งคนชอบเปรี้ยวด้วย สุดยอด
อืมอืม ไก่ก็อร่อย
เทมร้านยัง
ยังคือแบบสดๆก่อน
อ๋อนี่อ๋อโอเค
หนูอ่ะ อร่อยปะ
อืมอร่อย
อร่อยเนาะ
อืม ข้าวหมกก็แบบ เครื่องเทศกำลังดี
อืม
ไก่โคตรกรอบ
เอออร่อยอ่ะ
สุดยอดครับ
อืม
ใคร ผ่านเพชรลองแวะมาชิมมาแล้วช่วงเย็น
อืม
ตลาดปีนังนะครับ ร้านข้าวหมกไก่นี่เลยครับ มีร้านเดียวแหละในตลาดร้านใหญ่แล้ว
อืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
มาลองข้าวหมก นอกเหนือจากก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ผมนั้นชอบมากนะครับที่เพชรบุรีนะ ก็ยังมีร้านนี้นะครับ ก๋วยจั๊บหน้าวัดมหาธาตุนะครับผม ที่ผมโคตรจะชอบเหมือนกันอีกร้านหนึ่งเดี๋ยวไปดูนะครับ
ผัดกระเทียมได้ไหม
ได้ครับ
ไม่ เครื่องในไม่เลื่อนนี่เต้าหู้ได้นะคะ
นี่นะครับหน้าตา
อืม
ว้าวเดี๋ยวมาชิมกันครับผม
แล้วดูไข่สิ
น่ากินมาก
มันแบบน่ากินมากอ่ะ
เดี๋ยวมาชิมกัน มาชิมกันนะครับผม ต้องเริ่มจากน้ำซุปนะครับ เข้มข้นกลมกล่อม สุดยอด นี่สั่งเป็นแบบน้ำข้นนะ
เขามีกี่แบบนะมีสองแบบ
มีสองแบบมีน้ำข้นกับน้ำใสถ้าน้ำใสจะไม่ใส่
อืม ไม่ใส่แป้ง
ก็จะอาจจะเค็มเพิ่มขึ้น เพราะเราใส่แป้งมันจะทำให้แบบรสชาติมันกลมขึ้น แล้วแต่ว่าชอบเข้มข้นหรือว่าชอบแบบ กลมกล่อมนะฮะ โอ้เหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมนะฮะ
เหมือนเดิมนะ
พริกกะเหรี่ยงทุกร้านต้องมี
มีทุกร้านผมบอกเลย ต้องใส่ สัก2 ช้อน 3 ช้อนนะแล้วแต่ชอบ ใส่แค่นี้ผม อ่ะถ้าพริกเม็ดไม่พอใส่เผ็ดได้อีก
เออ
นิดหน่อย เฮ้ยพริกเขากลิ่นหอมจัดเลย ได้กลิ่นไหมได้กลิ่นพริกป่นไหม
<laughs> อ่า
แบบ <coughs> หอมอ่ะ
อืม
ราคาตามนี้เลยราคา
โอ้
เห็นราคาไหม นี่นะราคา เห็นไหมครับ ธรรมดาเหมือนจดหวยเนาะ35 70 105นี่จำนวนราคาพิเศษ กว่าธรรมดาซ้าย
เป๊ะไปเวอร์
เมื่อสมัยก่อนผมก็มากินผมก็ชอบตอนนี้ก็ยังชอบ โอ้ เปรี้ยวเลย ก็ใส่เยอะไปนิด <laughs> อร่อย ปรุงอะไรเพิ่มดี สักนิดสักนิด ผมจะไม่ได้สั่งเครื่องในมานะครับกินแบบเด็กๆ ก็จะมีแบบ
เด็กจัด
เนื้อหมูไข่ เต้าหู้ กลม อร่อย
อืม
หอมก็พริกดองเลย เยี่ยมมากครับ บ๊ายบายพระนครคีรี แล้วพบกันใหม่นะครับผม